ยังได้ครับต้อมโอ้ย ยังได้ครับวสินวสิน โอ้ฟิตจริงๆครับ โยนให้เจ้านนท์ครับคู่หูครับไปยังไงครับเจ้านนท์ชิป โอ้โห สุดยอดครับตรงนี้ นาทีที่สามสิบสองของครึ่งหลังครับเป็นนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ
โจโจโจนะครับ